สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายธีรวัฒน์ผู้บริหารงานบริการยินดีบริการครับผม
ครับผมก็
วันนี้ ครับผม
พอดีใช้รถมาอย่างหนักเลยทำ
ครับ
ข่าวว่าจะให้ทางศูนย์ดูแลรถให้หน่อยเนาะ
ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นนะครับเช็คฟรี 24 รายการนะครับจะมีเช็คใน2ยางแบตเตอรี่ให้ฟรีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการ เปลี่ยนถ่ายเครื่องเช็คระยะที่ 60,000 ถึง 200,000 เนี่ย
อือฮึ
เราก็จะมีส่วนลดในส่วนของน้ำมันเครื่องชุดน้ำเครื่องให้
ครับ
10% ลูกค้ามีการเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเบรกยางปัดน้ำฝนเนี่ยเราก็จะมีส่วนลดให้ 15% ก็ถ้ามีการเปลี่ยนเป็นชุดเช่นกรณีเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนน้ำยาเคลือบกระจกเราก็จะมีส่วนลดให้ 20% นะครับผมแล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะครับเติมลมไนโตรเจนนะครับ ปกติ200 บาท ตอนนี้ทางเราจัดโปรโมชั่นคือ100 บาท เติมฟรี2 ปีครับผมแล้วก็จะมีส่วนของ ยางนะครับยางตัวนี้เราจะมีโปรโมชั่นคือซื้อ3แถม1 นะครับหรือส่วนลด
ครับ
2,000 บาทให้ลูกค้าด้วยแบตเตอรี่เนี่ยลดสูงสุดถึง650 บาทเลยนะครับตอนนี้ ในส่วนของการล้างระบบเครื่องปรับอากาศโอโบโซนของเราก็มีนะครับตอนนี้จะมีส่วนลดให้อยู่ที่200 บาทจากราคา 1,920 บาทจะอยู่ที่ 1,712 บาท
โอ้สุดยอดเลยครับโปรโมชั่นงั้นก็ฝากคันนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูบรรยากาศภายในของโชว์รูมแล้วก็บริเวณโดยรอบที่นี่ด้วยนะครับ นี่คือแผนกอะไหล่ของโตโยต้าที่นี่เขานะครับซึ่งเป็นอะไหล่แท้ของโตโยต้าทุกชิ้นนี่สั่งตรงมาจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีของโตโยต้าเชียงรายสาขาบ้านดู่นางแลแห่งนี้นะครับให้พี่เขา มาแนะนำนะฮะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ข้างในก็จะเป็นศูนย์ซ่อมมาตรฐานของโตโยต้านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวแท่นดึงที่เป็นมาตรฐานของทางโตโยต้าแล้วก็ในส่วนของตัวการพ่นสีก็จะเป็นในส่วนของ สีสูตรน้ำตอนนี้จะมีในส่วนของการซ่อมสี Express BP ซ่อมด่วนซ่อมเสร็จภายใน 1 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้ก็จะมีในส่วนของขัดเคลือบสีไฟหน้านะครับผมคู่ละ 500 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีโปรโมชั่นขัดสีรอบคันในราคาที่พิเศษ 1,800 บาทนะครับผม
วันนี้ก็ประทับใจมากเลยนะฮะวันนี้ได้เอารถที่แบบใช้งานสมบุกสมบันมากมาให้ทางโชว์รูมศูนย์ของโตโยต้าสาขาบ้านดู่นางแลแห่งนี้นะครับ ก็ รถน่าจะเสร็จละนะฮะสักครู่ช่วงที่รอรถก็เดินชมนู่นชมนี่โอ้โหแบบประทับใจมากนะทั้งพนักงานนะต้อนรับดีเยี่ยมยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่ดูแลทันสมัยมากนะครับ อยากจะได้รถยนต์ดีๆ มาใช้ต้องโตโยต้านะครับและที่สำคัญเลยช่วงนี้ทางศูนย์โตโยต้าเชียงรายสาขานางแลบ้านดู่แห่งนี้เขามีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ เพียงทุกท่านนะฮะนำโค้ดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับคือ Happy 1325002 นะครับนำบาร์โค้ดตัวนี้ไปเป็นส่วนลดที่ศูนย์บริการที่นี่นะฮะจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ต้องรีบนะฮะหมดเขต 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเราจะได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมของโตโยต้าเชียงรายสาขาบ้านดู่นางแลแห่งนี้นะครับ
โตโยต้าบ้านดู่นางแลสู้ CS 1000